ไมค์ภัทรเดชไม่ยืนยันข่าวลือที่ว่าปุ๊กลุกเตรียมคัมแบ็กช่องเจ็ดสีหรือไม่ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม หลังจากมีกระแสข่าวลือมาว่านางเอกดังเตรียมคัมแบ็กสู่สังกัดช่องเดิมนั่นเองซึ่งชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปที่สาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลนั่นเองที่หมดสัญญากับทางช่องไปพักใหญ่แล้วและล่าสุดเขาก็ได้เจอตัวหนุ่มคนที่สนิทของปุ๊กลุกนั่นเองนั่นก็คือไมค์ภัทรเดชในงานเปิดตัวละครของเพตรานฤมิตนั่นเองซึ่งไมค์ ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอพูดยืนยันข่าวลือใดๆของปุ๊กลุกทั้งสิ้นแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าหากปุ๊กลุกหวนกลับมาสู่ช่อง7หรือวิกหมอชิตอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะพูดทีเล่นทีจริงว่าส่วนตัวก็รอร่วมงานอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอยากลองพลิกบทเป็นสาวประเภท2ดูสักครั้งที่ผ่านมาพูดในฐานะนักแสดงปุ๊กลุกถือเป็นครูที่ช่วยพัฒนาฝีมือในการทำงานส่วนข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่นั้นก็ต้องรอให้ทางปุ๊กลุกเขาเป็นคนมาพูดเองนะครับและถึงแม้ว่าการร่วมงานในช่องเดียวกันนั้นจะเป็นเรื่องของอนาคตแต่ที่ผ่านมาไมค์กับปุ๊กลุกก็ได้พากันจัดทริปเที่ยวทั้งอเมริกาและไต้หวันซึ่งเจ้าตัวยังเล่าอีกว่าเป็นทริปที่ไม่ได้มีการวางแผนตารางในการเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปกินไปเที่ยวตามใจของสาวปุ๊กลุกนั่นเองนะครับผมและก็ได้มีการถ่ายเกี่ยวกับ vlog มาลงช่อง YouTube ด้วยนะครับผมบอกเป็นครั้งแรกที่ตัวเองมีการอัดคลิปแบบนี้เพราะตัวเองอยากเก็บโมเมนต์ความสุขที่ไปเที่ยวด้วยกันซึ่งเอาไว้ดูภายหลังนั่นเองนะครับคุณผู้ชม